ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็นเช้า วันพฤหัสบดีนะครับวันที่4กันแล้วนะครับเพื่อน เอาเป็นว่า Bitcoin นะใน Time Frame Day ปิดเขียวนะเพื่อนๆบวกไป 2% นิดๆนะครับเพื่อนใคร short อยู่ก็มือแตกนะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในรายที่ เริ่มจะ short นะครับเพื่อนก็เรียกว่าตอนนี้ก็ กำลังจะชักกระเดว <laughs> นะ อ่ะใน Time Frame Day นะครับเพื่อนนี่แท่งเทียนเป็นประมาณนี้นะครับก็คือมันยึกลงมาเป็นชุด ABC อย่างนั้นแหละนะครับแต่ว่ามันลงลึกจริงนะรอบนี้ก็ย่อ 0.618 เป๊ะๆนะเอ้ยไม่ใช่ 0.66 นะครับเพื่อน <coughs> โหใครไปขุดมาจากตรงนี้ได้นี่ก็คือแบบ ตอนนี้อิ่มเลยนะครับเพื่อนๆนะเล่นเป็นแนวรับแนวต้านนี้ก็ได้ปิดกันไปแล้วนะครับเพื่อน <coughs> โอ้ย ช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะเพื่อนก็มีอาการเหนียวคอเล็กน้อยนะครับอ่ะมาดูแท่งสเกลตรงนี้นะครับเพื่อน เรียกว่า <coughs> ตรงนี้นะก็ลงมา 0.66 0.7 แถวๆนี้นะครับแล้วก็เด้งคืนไปเนี่ยเราก็ต้องตีเป็นชุด ABC ขึ้นไปนะครับเพื่อนณปัจจุบันตอนนี้นะครับมันไม่ย่อลงมาให้เรารับเลยนะครับเพื่อนก็ เซ็งไปเลยนะครับตรงนี้ตกรถนะครับ <coughs> ก็เป้าหมายนะครับเพื่อนจะอยู่แนว 96,339 นะครับก็คือแนว super trend ของเก่านะครับเพื่อนตรงนี้นะ 96,000 โดยประมาณนะครับผมเดาว่าไปถึงนะ <laughs> แล้วก็ใกล้จะไปถึงแล้วปึ๊ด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 ไม่เกิน ภายในอาทิตย์นี้แหละนะครับเพื่อนวันนี้เป็นวันพฤหัสเนาะ ก็อาจจะอีกสัก 2-3 วันนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องวัดในภาพย่อยนิดนึงนะว่ามาประมาณการประมาณไหนแต่กะด้วยสายตาก็น่าจะวันเสาร์นะครับเพื่อนตรงนี้นะน่าจะมีสงอกสงแงกสักหน่อยแล้วก็ค่อยขึ้นปรื๊ดขึ้นไปนะครับหรือทำทรงเป็น A B C อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือจะเป็น1 2 3 4 5อ่ะประมาณนี้นะครับเป้าหมายก็แถวๆนี้แหละนะ 96,000 97,000 98,000 ตรงนี้นะครับผมเองนะก็ไปรับ short scale อยู่ตรงนี้นะครับ เรียกว่า ดอยทุกระดับประทับใจ <laughs> ตัวนี้นะติดดอยอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ทีนี้ <coughs> ไม่ได้รับมาแรงนะครับ หมายถึงว่าไม่ได้รับ short มาแรงๆนะครับ เดี๋ยวจะไปสเกลตรงด้านบนนี้แหละนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะ ก็เอาเป็นว่าผมค่อยๆนะแต่ไม่ได้กด long นะเพื่อนๆ คือตอนนี้กำลังคิดว่าเฮ้ยมันต้องลงก่อนนะครับ ทีนี้มาดูสัญญาณอินดี้นะเพื่อนตรงนี้นะครับ Sto RSI ขึ้นไป overbought นะเพื่อนก็ให้ระวังแล้วกันเนาะตรงนี้อาจจะตกหลุมอากาศแล้วก็ขึ้น overbought นี่แหละก็เป็น ABC ประมาณนี้แหละนะ แต่ว่าเป้าหมายเนี่ยไม่รู้ว่าจริงๆ ตรงนี้จบไปเลยไหมนะครับ ก็เดี๋ยวลองตี recheck กับชุดก่อนหน้านิดนึงนะครับ ชุดก่อนหน้านะครับเพื่อนก็ตี retracement กับชุดนี้แล้วกันนะครับ ตรงที่เขียนว่าเลข2นะครับเพื่อน ก็ลากลงมาถึงจุด low นะครับ ก็ณปัจจุบันราคาตอนนี้คือเด้งมาแถว 0.55 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าถึงยัง ยังไม่ถึงสนิทดีนะเพื่อนมันอยู่ที่ 94,000นะครับ ก็ตัวนี้มันเกิน0.432 ไปแล้วนะครับเพื่อนก็ต้องมาดูเป้านี้ต่อนะครับ 95455 นะครับ ตรงนี้นะ มีโอกาสนะครับที่ขึ้นไปไม่ถึง100นะครับ แล้วร่วงลงเลยนะเป็นไปได้อยู่นะครับ หรือนะครับขึ้นไปฮิต100พอดีปึ้งแล้วก็รูดลงนะครับ เนี่ยมันก็เป็นสเกลที่ผมว่านะ ก็ต้องลุ้นๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยตัวเนี้ยก็มีอีกเป้า 1985 นะครับ ก็คือจะ เป็นเป้า 1.2 นะ 988 ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็รอลุ้นกันดูนะว่ามันจะไปจอดป้ายไหนจึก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 ปูมนะครับ ก็เดาคร่าวๆนะถ้าเอาแบบว่าไม่มโนมากนะครับ เดาคร่าวๆเนี่ยก็น่าจะแถว 97,000แถวๆนี้แหละนะ เอาเป็นว่าสเกลรับเหนือ9รับ short นะ เหนือ 96,000 ตรงนี้ก็จัดว่าสวยแล้วนะครับ อยู่ในกรอบตรงนี้นะครับเพื่อนกรอบ timing เนี่ยก็ประมาณวันอาทิตย์นะครับ เสาร์อาทิตย์แถวๆนี้แหละนะ ถ้า bullish มากนะปึ๊ดขึ้นไปนะ อาจจะใน week นี้เลย เอ้ยใน 2-3 วันนี้นะครับ ปักปักปักขึ้นไปแบบ โอ้ย แบบว่ายังไงเดียวเหมือนล่อเมาแล้วเนาะขึ้นแบบโอ้ย ต้อง follow แล้วมันจะไม่ย่อแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะผมเดาไว้อย่างนั้นก่อนนะครับ แต่ดู super trend ในภาพ day นะ ตอนนี้ยังอยู่trend bull นะครับ super trend ภาพ week ก็ bull นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ week อ่ะเป็นเหมือน day เด้งขึ้นเพื่อลงต่อนะ อันนี้ยังคิดไว้อย่างนี้ก่อน หรือเด้งขึ้นเพื่อ sideway ออกข้างเฉยๆนะครับ ก็ตั้งเป็นข้อสังเกตว่า มันก็เป็น phase เด้งอะนะแต่ว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะตีโค้งกลับลงมาทีเนี้ยไส้อาจจะแตกได้นะเพื่อนๆตรงเนี้ย เราก็ระมัดระวังแล้วกันเนาะตรงเนี้ยเป็นเป้าหมายที่มีโอกาสขึ้นไปถึงแล้วก็ฮูปลงมา <laughs> ต้องลุ้นนะว่าโอ้ยหลุด low หรือเปล่าจ๊ะประมาณนี้นะครับเพื่อนคือถ้าขึ้นเร็วนะครับผมว่ามันก็จะลงเร็วนะครับตรงนี้นะมีโอกาส ปรับลงมาเป็นอีกหนึ่งชุดได้นะครับเพื่อนตรงนี้นะเด้งขึ้นปึ๊ดแล้วก็ลูดลงนะครับก็เดาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อนตรงนี้บางทีอาจจะลงจบแล้วก็ได้นะเพื่อน ถ้าลงจบแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแค่ชุด A นะครับแล้วตรงนี้เด้ง A B C นะประมาณนี้แล้วก็ลูดลงอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนก็มีโอกาสเป็นไปได้ทุก scenario แต่ว่าเรา ถ้าจะรับก็มารับต่ำๆแล้วกันเนาะถ้าเกิดจะ short ก็ไป short บนๆหน่อย ก็ตอนนี้อินดี้ก็ใกล้เคียงนะมีโอกาส อยู่จังหวะใกล้ๆแล้วนะครับก็ผมว่ารอต้น week หน้านะลอง short ดูนะผมว่าอาจจะ มีจังหวะน่าจะได้มากกว่าเสียคิดว่างั้นนะ ตรงนี้นะครับเพื่อนถ้ามองในภาพ week เนี่ย ก็ดูตาม phase เนี่ยมันเป็น phase เด้งแหละนะ week นี้อาจจะขึ้นเขียวก่อนนะครับแล้วก็ week หน้าอาจจะเป็นจังหวะแบบ ฮุกลงนะก็ไม่แน่นะเพื่อนๆบางทีมันอาจจะยึกยัก week นี้อาจจะยังไม่ขึ้นนะครับแล้วก็เนี่ยยึกอยู่แถวนี้ทุบลงก่อนแล้วก็ week หน้าค่อยขึ้นเนี่ยกลายเป็น spike คล้ายๆแท่งตรงนี้นะ ตาลายเนาะ <laughs> กราฟผมจะตาลายอย่างนี้แหละนะ ตรงนี้นะครับเพื่อนตรงเนี้ย ทำเป็นไส้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับก็อาจจะขึ้นต่ออีกสักหน่อยหนึ่งอาจจะคาบเกี่ยวนะคาบเกี่ยว week หน้าเด้งขึ้นปุ๊บสวบเสร็จลงเลยนะครับก็เดาไว้คร่าวๆอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อน ไอตัว phase ที่เคยตีไว้นะครับเพื่อนมันก็ยังมี gap ของวันที่ประมาณ20นะครับเพื่อนที่แบบอาจจะลงต่ออีกสักชุดหนึ่งพรืดลงมานะครับก็มองอย่างเงี้ยเป็น1 2 3 4 5นะครับเพื่อนมีโอกาสนะที่มันจะดัดหลังเรานะลูดกลับหล่นลงมาได้นะครับเพื่อนก็ให้ระมัดระวังแล้วกันเนาะตรงชุดนี้เป็นชุด sideway เด้งเด้ง sideway up นะครับแล้วก็เดี๋ยว อาจจะตามมาด้วย combo ประมาณอย่างนี้นะครับเพื่อนเนี่ย1 2 3 4 5นะ ก็1 2 3 4 5ผมว่ามีโอกาสนะ <coughs> ถ้าจะรับนะเอาจริงๆก็ 80,000 นะ ก็จะเป็นจุดรับที่ผมว่าน่าสนใจแล้วตรงนี้เกิด divergence ตรงนี้ผมก็รอเกิด divergence อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะเพื่อนๆแต่ว่าผมยังรออยู่แถวแถวอยากจะรับอยู่แถวโซนล่างตรงนี้ ไม่แน่นะลงทีเนี่ยอาจจะไส้แตกเข่าทรุดไปเลยก็ได้นะตรงเนี้ย มันเด้งละแล้วเดี๋ยวมันฟึดลงมานะอาจจะหลุด spike 74,000 ก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอติดตามมันดูนะครับเพื่อนตรงเนี้ยว่าพอมันไปถึงเป้าสัก 96,000 97,000 ตรงเนี้ย มันเริ่มทิ้งตัวนะ ผมก็จะกด short ลงมานะครับเพื่อนๆอ่ะเดาไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนก็เดี๋ยวมาดูใน time frame ย่อยนิดนึงนะครับ4ชั่วโมงนะครับเพื่อนก็ดันสู้อยู่นะครับ ตอนนี้นะ ขึ้นไปทำ high ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ 93,900 นะครับ ก็เป้าหมายนะ 95,000 แถวๆนี้นะครับ EMA 200 ก็ได้นะเพื่อนๆถ้าเกิดอยากจะกด short จริงๆนะเพื่อนตรงเนี้ย ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ทีนี้นะครับดูจากทิศทางแล้วนะครับเพื่อนเออเมื่อกี้ลืมพูดไปใน time frame day นะเพื่อนถ้า day วันนี้นะไม่มีอะไรผิดพลาดอีก1ชั่วโมงครึ่งเนี่ยปิดแท่งอย่างนี้นะครับเพื่อนก็ <coughs> มันก็คือปิดทับ EMA 21 นะเพื่อน พอมันปิดทับ EMA 21 เรียบร้อยเนี่ย ก็ตรงเนี้ย ลุ้นผมคิดว่านะ ไม่น่าจะคิดผิดนะ ลุ้นได้เลยว่ามันจะมีไปแทง spike แถวแถว EMA 50 นะครับ เอาแบบง่ายๆก็สวบขึ้นไป EMA 50 เสร็จทิ้งตัวเลยนะครับ มีความเป็นไปได้อยู่นะครับ แต่ว่าวันไหนวันใดวันหนึ่งนี่แหละนะ ที่มันจะเป็นภาพนั้นนะครับเพื่อนก็ให้รอแล้วกันเนาะตัวนี้ผมว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่มันจะสวบขึ้นไป สวบขึ้นไปแทงไส้นะครับ หรือว่าจะเป็นสวบ EMA 200 ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าผมคิดว่า phase นี้นะ น่าจะไปอาจจะนะไปสวบ EMA 50 ก่อนนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับว่าจะเกิดภาพนั้นไหมนะครับ ตรงนี้เริ่มใน day นะเริ่มแบบขึ้นไป overbought นะเริ่ม ถ้ามีแท่งแดงก็มันก็คงตีโค้งกลับนะครับเพื่อนแต่ว่าตรงนี้นะคิดว่าน่าจะ sideway ยึกยักก่อนนะครับ2-3วันนี้ยึกยักยึกยักเป็น sideway up แล้วก็ค่อยทิ้งตัวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาพิจารณาซ้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ มันก็สามารถตีเป็นเทรนนะครับ รอไว้ก่อนได้เลยนะ ถ้าหลุดแนวนี้นะครับเพื่อนก็ follow short หล่นกลับลงมาได้ แต่ว่ามุมมันค่อนข้างแบบไม่ได้ คือถ้ารับตอนหลุดเทรนเนี่ย ก็คือ gap ข้างบนตรงนี้นะ มันก็จะ หายไปเยอะนะครับเพื่อนก็แนะนำว่า เอาตรงนี้ค่อยเป็นไม้ follow แล้วกันเนาะแล้วก็เราไปหาจังหวะหล่นลงมาจากชุดบนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องย่อยไปดูใน time frame ย่อยนิดหนึ่งนะครับ ใน time frame ย่อยนะครับเพื่อนก็ EMA มันตอนนี้มันวิ่งเป็น up trend นะใน4ชั่วโมงนะครับเพื่อน up trend ขึ้นไปเกาะตัว เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ตรงนี้จริงๆถึงเป้าอะเนาะ ก็ วิ่งวิ่งเกาะไปกับตัว EMA 9 นะครับเพื่อนตรงนี้นะปื๊ดขึ้นสัญญาณ buy แล้วก็เกาะ EMA 9 นะครับ ก็ ออกแนวว่าอย่างนี้นะ ผมว่าก็ sideway up ชึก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 ขึ้นไปอย่างเงี้ยแหละนะครับ แล้วก็ break EMA 200 นะ ถ้าอยาก short จริงๆ ก็มา short ที่ EMA 200 ที่ 95,000 นี่แหละนะ ผมว่าไปถึงนะ คิดว่าใน phase ไม่เกินอาตีกลมๆว่าวันนี้นะ ผมว่ามีโอกาสไปถึงนะ เดี๋ยววาง alert รอไว้นะครับ ก็ตรงนี้นะ เป็นมีโอกาส พลิกตัวกลับเป็นขาลงได้นะครับ ทีนี้ในชุดคลื่นของคลื่นเด้งคืนกลับมาเนี่ย มันมีความ bullish ก่อนเลยนะครับ ปัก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 ตรงนี้ย่อเบาๆนะครับ ก็เลยคิดว่านะครับน่าจะเป็น pattern แบบ เรียกว่า diagonal หรือว่าพวก terminal อะไรประมาณนี้เนาะผมเรียกไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะขึ้นหนึ่งแรงแล้วกันเนาะเนี่ยตรงเนี้ยหนึ่งแล้วเดี๋ยวน่าจะมี sideway อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดภาพประมาณนี้เนาะเราก็จะได้ trend line ประมาณนี้มานะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะว่าจะมีภาพประมาณนั้นไหมนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็มโนไว้อย่างนี้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวลบ spike เสี้ยนๆทิ้งไว้ก่อน อันนี้เป็นแผนการนะ ถ้าเกิดมีภาพประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวกล่องแถวๆตรงนี้นะ ตรงนี้แหละนะ ก็ค่อย short ลงมาเนาะ <laughs> คิดไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิด มันแต่ผมว่านะ ผมเดานะ เดาของผมเองเลยว่าเดี๋ยวมันขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันมีลงนะ ตรงเนี้ยผมว่าจะปิด short บางส่วนนะครับ แล้วเล่น long ขึ้นไปนะ ไม่รู้มือจะขาดหรือเปล่า <laughs> ตัวนี้แบบแอบงงนะ ไม่ใช่ว่ามันรูดลงมาอย่างนี้นะ <laughs> เดี๋ยวรูดปื๊ดลงมาอย่างเงี้ย อ่ะเอาตรงนี้นะ ผมว่าก็เดี๋ยวรอดูนะ รอลุ้นดูก่อนนะครับ คือเราก็ไม่รู้ว่า pattern จริงๆ มันวิ่งไงนะครับ แต่ว่ากะด้วยสายตาเนี่ยมันน่าจะต้อง มี อันนี้อาจจะเป็นคลื่นหนึ่งหรือเปล่าใน component นี้นะครับ เนี่ยคลื่นหนึ่งไป แล้วเดี๋ยวมีลง อ่ะถ้าเป็นภาพประมาณนี้สวยนะ อันนี้คือสวยมากนะ แล้วเราก็จะมาตีเทรนเป็นชุดย่อยตรงนี้นะเออแล้วเดี๋ยวพอมันหลุด ขาตรงนี้นะเนี่ยตรงเนี้ยคือจังหวะกด short นะ วางแผนไว้ แผนนี้ไม่รู้ใช้ได้ผลไหมนะ เดี๋ยวรอลุ้นดูนะว่าจะออกท่านี้ไหมนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเพื่อน เมื่อวานนะคุยกันไว้ว่า เอ้ยถ้ามันย่อลงมาสัก 88,000นะน่าสนใจ ณ ปัจจุบันมันไม่ลงมานะเพื่อน คือลงมาแค่ 91,000มันเด้งขึ้นขึ้นข้างบนเลยนะครับเพื่อน ตรงนี้ก็เลยเดี๋ยวลุ้นดูนะ ผมว่ายังไงก็ตามมันต้อง ลูดกลับลงมาแหละนะเออตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะ ตีเป็น scaling ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้break high ของชุดก่อนหน้าแล้วนะครับ ก็มองว่าตรงนี้ ย่อแล้วเด้งหน่อยๆ อาจจะเป็นชุดย่อยเป็น ABC <coughs> ลงมาตรงนี้ เป้าหมายก็ยังอยู่ที่เดิมนะ แถวแถวแต่ว่าเป้ามันสูงขึ้นนะ เป็น9ประมาณหลุด 90,000นะครับ 89,500 โดยประมาณนะครับ เป้า 0.44 หรือถ้า 0.382 ก็อยู่ที่ 90,000 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะน่าสนใจนะครับ เป็น EMA 50 ของ Time Frame 4 ชั่วโมงด้วยนะครับ ก็คือถ้ารับได้ต่ำกว่า 90,000 ผมว่าดีนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะมีเป้า 88,000 นี่แหละนะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ <laughs> ลงมาเถอะนะ ตรงนี้เดี๋ยวจะกด long กลับขึ้นไปสักหน่อย โอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวรอดูนะว่ามันทิ้งตัวหรือเปล่า หรือรอแท่ง day เป็นแท่งแดงแล้วเราค่อยรับก็ได้นะครับเพื่อนตรงนี้นะ ไม่ต้องรีบนะครับเพื่อนมันกำลัง bullish อยู่นะ เอามือไปโจเดี๋ยวมือขาดนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะว่าจะเกิดภาพใกล้เคียงที่วางแผนไว้ไหมนะ ก็เดาว่าวันนี้ถ้าเป็นภาพนี้นะ เดาว่าวันนี้ปิดแดง แล้วเดี๋ยวผมจะปิด short ตอนพรุ่งนี้เช้า แล้วกดเป็นขา long ขึ้นกลับไปนะครับอ่ะวางแผนคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูใน 1 ชั่วโมงกันต่อนะครับเพื่อนคลิปนี้จะอาจจะยาวนิดนึงนะครับเพื่อนก็ยาวทุกวัน <laughs> Time frame 1ชั่วโมงนะมันย่อจบแล้วนะเพื่อนดูดิ นี่คือ เอ๊ะจบแล้วไหม ถ้าดูตาม loop Sto RSI นะเพื่อนๆโหโคตรจะ bullish เลยนะ <coughs> ตรงนี้นะก็ลุ้นให้ตกหลุมอากาศลงมานะปึ๊ดลงมานะอ่ะก็ขอลุ้นว่าให้อยู่ใน phase คล้ายๆตรงนี้นะครับเพื่อนที่แบบเด้งสูงขึ้นไปละนะครับ นี่นะ เราอาจจะยังอยู่ในตรงนี้นะครับ แล้วก็มีชุด 1 ชั่วโมงสัก 2-3 ชั่วโมงนี่ฟึดหลุดลงมา ฟึดลงมาไหวหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ดูขึ้นแรงเหลือเกินนะเพื่อน <laughs> อ่ะผมก็เดานะลุ้นๆว่าตรงเนี้ยต้องมีย่อบ้างแหละวะนะ <laughs> หล่นลงมานะครับ แนวรับที่น่าสนใจจะเป็น EMA 200 นะครับ อยู่ที่ประมาณ 90,000 นะครับเพื่อนก็สรุปง่ายๆว่าก็รับแถวแถว EMA 200 ก็ไม่น่าเกลียดนะครับใน time frame 1ชั่วโมงนะครับ ทีนี้ loop ของ Stochastic เนี่ย กลัวนะ อันนี้ก็เป็นความกลัวเล็กๆว่า เออ มันตกรถไปแล้วอะแต่นับในชุดคลื่นนะ ก็อาจจะตรงนี้เป็น 1 2 อันนี้เป็น 3 4 5ทำ spike แล้วค่อยรูดลงไหมนะ ถ้าเห็นภาพประมาณนี้ก็จัดว่าดีนะครับเพื่อนตรงนี้ก็เป็นวันปิดเช้าวันนี้ เดี๋ยวมีเบรกทำ high นะในแท่งวันนะครับ เดี๋ยวอีกสักชั่วโมงหนึ่งอาจจะเลียๆแล้วก็ทำ spike ขึ้นไปแล้วก็ทุบแรงนะครับ แล้วก็ปิดเป็นแท่งแดงก็มีความเป็นไปได้นะเพื่อนตรงนี้นะ แดงแล้วก็เนี่ยอยู่ใน phase ประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยมากดลองกันนะครับ เดี๋ยวรอดูนะว่าวิ่งตามนี้ไหมนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะ ก็รับในโซนต่ำๆแล้วกันนะเพื่อนตรงเนี้ยบางทีมันเด้งขึ้นไปแล้วมันก็อาจจะยึกกลับลงมาก็เป็นไปได้อยู่นะครับเนี่ยคล้ายๆ phase ตรงเนี้ยนะครับ ก็มีความเป็นไปได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวลองดูชุดอื่นๆเนาะ ตรงนี้แต่ตรงนี้มันยูเทิร์นนะเนี่ย คิดว่าอาจจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพื่อนตรงนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะย่อสูงย่อต่ำย่อยังไงนะครับ แต่ว่าเราก็มาดักรอแถว 0.382 เนี่ยผมว่าก็กำลังดีนะครับ มัน bullish ขนาดนี้เนี่ยก็ให้มันย่ออีกสักหน่อยนะครับ ผมว่าน่าจะดีกว่านะครับ ประมาณนี้เลย โอเคมาดูอีเทอร์นะครับเพื่อนอีเทอร์เนี่ยพุ่งเป็นลำขึ้นไปแถวประมาณ 3,200 แล้วนะครับเพื่อนก็เรียกว่าโอ้โห หลอกลวงกันชัดๆนะ <laughs> ตรงนี้นะ ก็ยังมองเป็น ABC นะ เป็นสายฟ้าขึ้นไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองตีเป้าหมายกันนิดนึงนะครับ recheck เป้านิดนึงก็ตรงนี้นะครับ เป้าอยู่ที่ 3,300 นะครับ ก็ถ้าถึง 3,300 หน้า short กลับลงมานะครับเพื่อนจริงๆมันก็ใกล้มากๆแล้วนะ ตรงนี้มันไม่มียึกยือบ้างเลยเนาะเนี่ย ตรงนี้นะอ่ะแต่ถ้าไปถึงเป้าหมายนะ ผมก็คงกด ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะหา ตังมาเติมแล้วก็กดเป็น short ลงมานะครับ ลองเล่นเป็น short ดูซะหน่อยนะครับ ลองมาวัด retracement ของชุดก่อนหน้านิดนึงนะครับเพื่อนตรงนี้นะ มองไม่เห็นเลยอ่ะเอาเป็นตรงนี้แล้วกัน จุดต่ำอยู่ไหนวะ กะคร่าวๆนะ ประมาณตรงนี้นะครับเพื่อน ก็ ตอนนี้นะ เด้งมาอยู่แถวโซน 0.55 แล้วนะครับ 3,000 เป๊ะเลยนะเนี่ย 3,190 ตรงนี้เลยนะ ราคาตอนอัดคลิปเลยนะครับ ก็ น่าจะทะลักนิดหน่อยนะครับ ไปแถว 3,200 นี่แหละนะ แล้วก็ผมว่าน่าจะปรับตัวเป็นขาลง ลงฮุบแรงๆ สักทีหนึ่งนะครับเขย่าให้ตกใจ แล้วเดี๋ยวขึ้นต่อนะ คิดว่าอย่างนี้นะครับ ก็มองเป็น pattern มองเนี้ยเป็นคลื่น1เดี๋ยวลง 2 แล้วก็อาจจะประมาณนี้นะ ของ ตัวนี้นะ ก็เดาว่าเนี่ยวิ่งน่าจะทรงประมาณคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเดี๋ยวแถว 3,200 ค่อย short กลับลงมานะครับเพื่อนก็เดาไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ อันนี้เล่นแบบเดาๆแล้วนะครับ LTC นะเพื่อนก็ถ้าใครได้รับ ต่ำกว่า 80 มาเนี่ย ตอนนี้หวานเจี๊ยบนะครับ แต่ว่าก็มีโอกาสนะที่มันจะเด้งไป test เส้นตรงนี้นะครับ แถว 90 แต่ว่าถ้าเกิดมันหลุด 83 ลงมาเนี่ยดูไม่ค่อยสวยนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ ลุ้นๆนะครับ ว่าให้มันเด้งขึ้นต่อนะครับ แต่ผมว่านะการขึ้นมาแรงประมาณนี้นะครับ เพื่อนมันจะตามมาด้วย retracement ก่อนนะครับ เนี่ยก็คือถ้าตกรถนะไม่ต้องตกใจนะ มารอรับแถว 80 นะครับ มีโอกาสที่จะวกกลับลงมาแถวต่ำกว่า 80 ได้นะครับเพื่อน โอเคมาดู Dogecoin นะครับ Dogecoin นี่พุ่งแรงเลยนะครับเพื่อนหลังจากที่หลุดทำ spike หลุด low นะยึกสับขาหลอกหลุด low ปุ๊บนะครับ เด้งแรงเลยนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ผมว่ามันเป็น test ต้าน1 0.156 นะครับ แล้วก็เด้งมาสูงขนาดนี้แล้วเนาะเดี๋ยวต้องมีย่อนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอลุ้นชุดย่อนะครับ ตรงนี้มันยังเรียกว่าเขาเรียกว่ายืนไม่ไหวนะ ตรงนี้ทำ lower low อยู่เลยนะครับ อันนี้เป็นชุดนำนะครับ เดี๋ยวมีย่อก่อนแล้วเราค่อยมา follow ดูทรงกันอีกทีตอนชุดย่อแล้วกันนะครับเพื่อนอ่ะจะประมาณนี้นะครับ มาดูโซนิดนึงนะครับ โอ้โซนี้พุ่งเป็นม้านะครับเพื่อนมองกะด้วยสายตาตรงนี้เป็น1 2 3 4 5อ่ะคิดว่าจบขึ้นแล้วเดี๋ยวรอรับแถวแถวโซน130นะครับ ถ้าอยากรับนะครับเพื่อน ตรงนี้โซมัน Sideway up นะครับ แล้วตรงนี้ลงมาเนี่ยมันไม่หลุด low นะเพื่อนตอนแรกผมกะว่าถึงแถวสัก110 120อะไรแถวเนี้ยนะครับต่ำกว่า120เนี่ยมันไม่ลงมาให้เนาะก็ไม่แน่ใจว่าชุดนี้เป็นชุด A B C ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวมีทุบแรงอยู่ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับเพื่อน มาดู XRP นะครับ XRP เนี่ยขึ้นไป 0.22 นะครับ เอ้ย 2.2 แล้วนะครับเพื่อน ตรงนี้นะในภาพ week ของ XRP เนี่ยแค่ลงมา test super trend นะครับเพื่อน ตรงนี้ผมก็เลยคิดว่า มีโอกาสเด้งขึ้นไปเป็น A B C ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฮุบลงตรงนี้เดี๋ยวมันจะหลุด super trend week นะครับ ก็เดาคร่าวๆเป็นภาพไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อน ในชุดย่อยนะก็มี trend ตัวนี้นะครับ โดนทำลายทิ้งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขอไปลากเทรนใหม่แล้วกันนะเป็น trend line ตัวนี้นะครับนี่ก็มีโอกาสมา test 2.35 นะครับเพื่อนใน spike ตัวนี้แหละนะครับ แต่ว่าก่อนมันจะขึ้นไปนะ ผมว่ามันย่อก่อนนะครับเนี่ยเด้งเป็น hook ขึ้นไปนะครับ ก็ถ้ามาถึงตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเป็นแนวพิจารณาถ้าเกิดมันหลุด trend line ตัวนี้นะครับ กลับลงมา หรือนะครับในเทรนย่อยนะครับ เป็นแบบหลุดแนวอะไรตรงนี้นะครับ แถวถ้าเกิดขึ้นไปเหนือ 2.3 แล้ว แล้วก็เริ่มหลุด 2.28 ตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดพิจารณาว่ามีโอกาสเป็นขาลงหรือไม่นะครับ ตรงนี้นะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับเพื่อนโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ มาดู BNB โอ้ BNB นี่วิ่งเป็นม้านะครับเพื่อนตรงนี้นะวิ่งเหมือน Bitcoin นะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นชัดๆ แล้วว่าเป็นชุด ABC นะครับเพื่อนตรงนี้นะ A ขึ้นไป B นี่คือไส้แตกนะ แล้ว C เดี๋ยวน่าจะทำเป็นโดมประมาณหนึ่งนะครับ ก็ เป้าหมายนะครับเพื่อนอยู่ที่แนว100เอ้ย100นะตรงนี้นะครับ ก็ลองตีเป้าคร่าวๆนะ 940นะเพื่อนตรงนี้นะ ผมว่าก็เป็นจุดที่สวยนะครับ แต่ตอนนี้นะมันถึงเป้า100แล้วนะ ก็เป็นจุดพิจารณาบางทีอาจจะมีspike วูบวาบนะครับเพื่อนๆก็ถ้าถึง 940 ผมว่าจะกด short นะตัวนี้นะครับเพื่อนกด short เบาๆนะบางทีมันเด้งแรงนะน่ากลัวมากนะครับของไอตัว BNB นะครับเพื่อนก็ถ้ากด short ตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง stop loss เนี่ยผมว่าวางแถว1,100นะครับ gap ขาดทุน100นะครับ ไม่รู้คุ้มหรือเปล่านะ <laughs> คุ้มคุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่นี่ตัวนี้นะครับ กด short แถวๆตรงนี้นะ แล้วก็ผมจะลุ้นประมาณนี้เลยนะ ขาดทุน 10%เลยไม้นี้นะครับเพื่อนแต่ว่าไม่ได้ใส่ไปเยอะนะครับ แล้วก็รอไปปิดแถวแถว700นี่ ยังหวังอยู่ว่าน้องจะลงมาแถว 750 อยู่ไหนวะ อ่ะ แถวแถวนี้นะครับ อ่ะ ก็เดาไว้เลยนะ ผมเดาประมาณนี้นะครับเพื่อน อัตราส่วน1ต่อ2นะครับ เสีย 10%เพื่อแลกกับได้มา 20%อ่ะ ผม bet อย่างนี้นะครับเพื่อน ก็รอลุ้นกันดูนะครับว่า จะมือแตกไหมนะครับ เดี๋ยววาง alert รอไว้ด้วยนะ เดี๋ยวไม่ได้ของนะครับ เอาไว้แถวสัก 940.07 นะครับ ตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ โอเค ก็คงประมาณนี้นะครับเพื่อน เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกัน โอเคครับเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับ ว่าก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่ามันจะเด้งขึ้นไปได้สูงขนาดไหนนะครับเพื่อนจริงๆแนวก็ตีไว้เหมือนเมื่อวานนี้นะครับ ตอนนี้มันก็เด้งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนแท่ง day เนี่ยก็เขียวไปเรื่อยๆนะครับก็ผมเองเนี่ยก็คิดว่านะใน phase ประมาณช่วงใกล้ใกล้ๆตรงนี้เนี่ย มีแนวว่ามันจะ sideway up ไปตลอด week นะครับแล้วก็ปลาย week อาจจะมีย่อเล็กๆน้อยๆนะครับก็เดาไว้ประมาณนี้ก่อน แต่ทีเนี้ยพอเราจะเล่นเป็นขา long เนี่ยมันไม่มีย่อลงมาให้เรารับเลยนะครับ ก็มีโอกาสเกิดเป็นเขาเรียกเหมือน terminal diagonal อะไรประมาณนี้เนาะเด้งขึ้นย่อหน่อยๆเด้งขึ้นย่อหน่อยๆนะครับคือหนึ่งมันค่อนข้างยาวไปแล้วนะครับเพื่อนตรงนี้ก็ให้ระมัดระวัง gap การขึ้นเนี่ยบางทีมัน upside มันค่อนข้างจำกัดนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวหาจังหวะ short ลงมาตอนที่มันหลุดเทรนแล้วกันเนาะซึ่งตอนนี้ยังไม่หลุดเทรนนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะถ้ามันย่อลงมาลึกนิดนึงนะครับโดยที่ไม่ลึกมากนะ ผมจะกดรับ long เบาๆขึ้นไปนะ ไปปิดตามเป้าก็คือแถวประมาณ 90,000 97,000 98,000โซนนี้นะครับเพื่อนโอเค คลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง iPitch Studio ช่องนี้ แล้วก็ช่องนี้คืออีกช่องหนึ่งก็คือ Everyday Trade นะครับเพื่อนก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม